ก็ตอนนี้ก็มาถึงที่บานาฮิลนะครับ ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าฝนตกนิดนึงนะครับ ก็เลยเข้ามาที่ห้องก่อนนะครับ ก็ โรงแรมข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ที่เดียวนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมชื่อว่าเมอร์เคียวโฮเทลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็ โรงแรมที่นี่ก็จะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าห้องก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวตามฟาสไปดูกันเลย นี่นะครับก็เข้ามาก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ feel แบบยุโรปยุโรปหน่อยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นไอของความเป็นแบบ โบราณโบราณนิดนึงนะครับก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่างล้างหน้าก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ ฝั่งห้องน้ำนะครับ ก็จะแยกเป็น2ห้องเนาะก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็กระจกก็จะมีอยู่ด้านหน้าในนี้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งด้านในนู้นนะครับ ก็จะมีโซฟาให้1อันนะครับ พร้อมกับ โต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็โทรทัศน์พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ เตียงทั้ง2เตียงนี้นะครับ สามารถเอาตรงกลางออกมานะครับ แล้วก็ชนกันได้นะครับทำเป็นเตียงใหญ่เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะเลยสำหรับคนที่ อาจจะมีครอบครัวมีลูกด้วยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ โรงแรมก็จะมีประมาณนี้ ก็วันนี้นะครับ เนื่องจากว่า หมอกลงเยอะมากนะครับ แล้วก็มีละอองฝนด้วย เราก็เลยเข้ามาเที่ยวนะครับ ในโซนของสวนสนุกบนบาน่าฮิลนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราอยู่ที่ Jurassic World นะครับ ก็มีแทบทุกจะสายพันธุ์เลย ผมก็จะโอ้ข้างบนมีงูนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่นะครับ เรื่องไดโนเสาร์แต่ว่า โดยรวมเขาจัดสถานที่ได้ดีนะครับ แล้วก็ น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะเคยมาแล้วแต่ก็ไม่ได้เข้ามาโซนนี้เหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไปก็จะไปสะพานมือไปอะไรแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เพื่อนๆถ้ามาที่นี่เนาะก็น่าจะลองมาดูนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นคนสมัย น่าจะพวกโบราณเลย
อันนี้ก็คือ ปู่ย่าตาชุดของเราเหมือนสมัยก่อนนั่นแหละ
อันนี้เป็นหมีนะครับ
ตอนที่เขา
แต่ว่าเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นหมีโบราณหรือเปล่าตัวใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ สมัยก่อนที่ล่าเสือดาวนะครับ ก็ออกจาก สวนไดโนเสาร์มานะครับ ตอนนี้เราก็มาขึ้นรถไฟนะครับ จะไปปราสาทมูนนะครับ เป็นมูนคาสเซิลก็นี่นะครับ เป็นรถไฟที่เรากำลังจะไปนะครับ ไปเราไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิวรอบๆกันเลย ก็นี่นะครับบรรยากาศอย่างที่ผมบอกเลยว่าข้างนอกหมอกหนามากนะครับทำให้ เราไม่ได้ลงไปตรงโซนสะพานมือนะครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเราลงไปก็น่าจะมองไม่เห็นอะไรนะครับ แล้วก็ขนาดตรงนี้ก็ยังแบบมองไม่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า อากาศเปิดนะครับ รถไฟลำนี้ก็จะทำให้เรามองเห็น ทุกอย่างเลยนะครับ ก็มีแต่หมอกทั้งนั้นเลยนะครับ หมอกลงหนามาก ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ Moon Castle นะครับ ซึ่งปราสาทนี้นะครับก็เพิ่งเปิดปีนี้เลยนะครับ ก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่า ยังไม่ค่อยมีคนเลยนะครับ ก็หลังจากโชว์นะครับ เราก็จะมาดูหนังเป็นหนัง4มิติกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้ามาใน โรงหนัง ก็ทำจำลองเป็นปราสาทเลยนะครับ คิดว่าข้างในน่าจะไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายข้างนอกมาให้ดูละกันว่าเป็นยังไงเนาะ นี่เราก็อยู่ด้านหน้าโรงหนังเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ ไปก็เดี๋ยว ขอตัวเข้าโรงหนังไปดูหนังก่อนละกันนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับเราไปดู คล้ายๆหนัง3มิตินะครับ แต่ว่าจะเป็น feel แบบว่าเหมือนขึ้นยานอวกาศนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกตามเมืองต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ในโรงหนัง4มิตินะครับ ซึ่ง อันนี้น่าจะเป็นการ์ตูนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการ์ตูนของทางเวียดนามหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวดูจบแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับการ์ตูนก็เป็นการ์ตูนน่าจะเป็นการ์ตูนทำขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่าก็ ไอเดียดีนะครับ ก็สนุกดีนะครับ โดยรวมๆก็ในโซนนี้นี่ทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าทุกโซนที่ผมไปมาณตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้เปิดครบทุกโซนนะครับ เปิดเฉพาะบางโซนนะครับ ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวก่อนเพื่อนๆคนอื่นนะครับ ก็ถือว่า เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนนะครับ ผมว่าโซนนี้ก็น่าจะเปิดครบหมดแล้วนะครับ ก็สังเกตได้จากข้างหลังผมนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะมาอาจจะมาช่วงปีหน้านะครับ ผมคิดว่าน่าจะเปิดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปหาสิ่งที่น่าสนใจชมกันต่อดีกว่าครับ